สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเมนูหมูผัดพริกไทยดำแบบง่ายๆและอร่อยมาแนะนำทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นให้คุณเตรียมในส่วนของเนื้อหมู เมื่อคุณมีหมูแล้วให้คุณนำหมูไปล้างน้ำ หลังจากนั้นให้คุณนำหมูมาซับให้แห้ง ต่อมาให้คุณนำหมูมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อคุณหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้คุณพักหมูไว้ก่อน ต่อมาให้คุณมาเตรียมในส่วนของพริกหวาน ให้คุณนำพริกหวานไปล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นให้คุณนำพริกหวานมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ต่อมาให้คุณมาเตรียมในส่วนของหอมใหญ่ เมื่อคุณมีหอมใหญ่แล้วให้คุณนำหอมใหญ่มาปอกเปลือก หลังจากนั้นให้คุณนำหอมใหญ่มาหั่นเป็นชิ้นๆ ต่อมาให้คุณมาเตรียมในส่วนของกระเทียม ให้คุณใช้ของหนักทุบๆกระเทียม และให้คุณนำเปลือกกระเทียมออกทิ้งไป ต่อมาให้คุณใช้มีดหั่นกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณนำกระเทียมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทะ ให้คุณผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอมและเริ่มมีสีเหลืองนิดๆ ต่อมาให้คุณใส่เนื้อหมูที่เตรียมไว้ตามลงไป ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่น้ำปลา ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันจนกระทั่งเนื้อหมูเกือบสุก ต่อมาให้คุณใส่พริกหวานตามลงไป ใส่หอมหัวใหญ่ ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้คุณปรุงรสผัดด้วยซอสน้ำมันหอย ต่อมาให้คุณใส่ซอสปรุงรส ใส่น้ำตาล ใส่ผงปรุงรสรสหมู ใส่ซีอิ๊วดำ ต่อมาให้คุณใส่พริกไทยดำ ให้คุณเติมน้ำนิดหน่อย หลังจากนั้นให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณตักผัดจัดวางใส่จาน โรยหน้าผัดด้วยพริกไทยดำนิดหน่อยและให้คุณเสิร์ฟทันทีค่ะ เมนูหมูผัดพริกไทยดำแบบง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ